กับคำให้สัมภาษณ์ของท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองาม ที่บอกว่านอกเหนือจากเรื่องของการแก้กฎหมายการให้กสมทำงานประสานกับองค์กรอื่นได้เต็มที่ตรงมากขึ้น แล้วก็ประเมินอะไรต่างๆได้คล่องมากขึ้นเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งต้องมีการให้กสมทำหน้าที่ในการที่จะอธิบายต่อนานาชาติ หรือว่าแก้ต่างรัฐบาลไทยในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชน เป็นหน้าที่ของกสมไหมครับ
เอ่อท่านรองนายกวิษณุเข้าใจหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติผิดอย่างใหญ่หลวงค่ะ
ครับ
เพราะว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีหน้าที่ปกป้องสิทธิของคนในประเทศ ไม่ใช่มีหน้าที่ปกป้องรัฐบาล
อืม
เอ่อทางรัฐบาลมีใครอะคะ ก็มีหน่วยงานของรัฐเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะ
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศถูกไหม
อืมใช่ครับ
ถ้าจะให้กระทรวงการต่างประเทศทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับรัฐบาล อาจารย์ก็เข้าใจได้นะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติทำหน้าที่ลุกขึ้นมาปกป้องรัฐบาลแก้ต่างแทนรัฐบาล อาจารย์คิดว่ามันไม่ใช่แล้ว
อืม
เอ่อเพราะว่าท่านกำลังท่านกำลังมองคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติผิดไปหมดเลย
อืม
เอ่อถ้าเป็นถ้าถ้าท่านจะให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติทำอย่างนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสูญเสียความเป็นอิสระอย่างสิ้นเชิง
อืม
เวลาที่เราบอกว่าเวลาที่เราพูดถึงความเป็นอิสระในที่นี้อะค่ะ หมายถึงความเป็นอิสระจากรัฐนะคะ
อืม
ความเป็นอิสระจากการควบคุมของรัฐ และความเป็นอิสระจากการออเดอร์หรือการปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐ เพราะอะไร เพราะว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีภาระหน้าที่ชัดเจนอย่างยิ่ง
ครับ
ถูกไหมคะจอม
ครับใช่ครับ
อันที่สองเนี่ยซึ่งมีความสำคัญ อย่างยิ่งเนี่ยก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ วันดีคืนดีลุกขึ้นมาปกป้องรัฐบาล แปลว่าอะไร แปลว่าสิทธิมนุษยชนของประชาชนจะได้รับการคุ้มครองไหมคะ
อืม
เพราะว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ครับ
จำนวนหนึ่งจำนวนมากก็คือถูกละเมิดโดยรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐถูกไหม
ใช่ครับ
งั้นงั้นมันกลับตาลปัตรกันไปหมดเลย
อืม อืม
อาจารย์คิดว่ามันมันไม่ใช่แล้ว
อืม
แล้วก็ถ้าจะให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติทำหน้าที่อย่างที่ท่านรองวิษณุว่าก็ไม่จำเราก็ไม่จำเป็นต้องมีกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ได้
อืม ครับฮะ
เราใช้งบประมาณไปปีละ
<chuckles>
ไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยล้านบาทเราไม่จำเป็นค่ะ
อืม
เราสิ่งที่เราต้องการในฐานะประชาชนอาจารย์พูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
อือฮึ ครับ
อาจารย์ต้องการองค์กรที่เป็นอิสระและทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสิทธิของอาจารย์และเพื่อนร่วมชาติ
อืม อืมครับครับทีนี้แต่ ความรู้สึกของหรือว่าความคิดของกรรมการกสมโดยเฉพาะตัวประธานเองเนี่ยก็จะดูมีความโน้มเอียงไปกับอาจารย์วิษณุเหมือนกันนะว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องไม่ให้การเมืองภายนอกเข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองภายในประเทศของไทยอันนี้จะเป็นอุปสรรคสำคัญในการปกป้องสิทธิมนุษยชนของไทยไหมครับถ้าหากว่าประธานกสมไทยมีมีแนวคิดในลักษณะนี้
อืมก็ อาจารย์คิดว่าจอมก็ได้คำตอบแล้ว
ครับ
<laughs> มันก็จะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งในการทำงานของคณะกรรมการสิทธิ์เองอาจารย์ยกตัวอย่างมี
ครับ อ่าโอเค อืม
เมื่อสักสองเดือนที่แล้วมั้งเดือนสองเดือนกว่าหรือสองเดือนที่แล้วที่ มีการจับนักศึกษาเจ็ดคนจำได้ไหมคะ
ใช่ครับจำได้ฮะ
แล้วก็มีการ ใส่ตรวนนักศึกษาด้วย
อืม ครับ
ซึ่งก็คุณอังคณานีลภัยจิตก็ออกมา ให้ความเห็นให้สัมภาษณ์ว่าเป็นสิ่งที่
อือฮึ
ไม่ถูกไม่ควรแล้วนี่คือการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ครับ
ก็ปรากฏว่าดูเหมือนประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็บอกว่าความเห็นของคุณอังคณานีลภัยจิตไม่ได้เป็นความเห็นของกรรมการสิทธิทั้งหมด
อืม แล้วพูดในทำนองทำนองมีการตำหนิด้วยนะครับว่า
ซึ่ง ใช่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งสำหรับคนที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็สำหรับคนที่เป็นประชาชนแบบอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็มองว่ามันไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่คุณอังคณาพูดเนี่ยเป็น
อ่า
เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะนั่นน่ะ
ใช่
เรื่องแปลแสดงให้เห็นว่าคุณอังคณาเข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจน
อืม
แต่ว่ากลับถูกตำหนิแล้วก็บอกว่าความเห็นนั้นๆเนี่ยมันไม่ได้ represent ความเห็นของของกรรมการสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
คืออาจารย์พวกเราในฐานะที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราก็เราก็รู้สึกค่อนข้างค่อนข้างมากทีเดียวว่า
อือฮึ
ว่าสิ่งที่คุณอังคณาได้รับเนี่ยควรจะเป็นการสนับสนุนมากกว่า
ใช่ครับ
มากกว่าที่จะได้รับคำตำหนิ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นมาเพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่า ลุกขึ้นมา ปกป้องกรรมการสิทธิจากการตำหนิของรัฐบาลหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราตั้งคำถามกันพอสมควรเหมือนกัน
ครับ ครับ